ว่าทะลุเด้งขอเสนอ กระลอกไฟจรวดทางเรียบ ชาย อธิพงษ์ดาสม อีกหนึ่งนักกีฬาปิงปองของจังหวัดชัยภูมิในรุ่นยุวชนนะครับ หนุ่มน้อยมาพร้อมกับความคล่องแคล่วและว่องไว ลีลาที่น่าชื่นชมคือลูกชน ลูกน้ำหนักยางเม็ดของเขานะครับ ทิศทางลูกท็อป ของน้องนิวนะครับจรวดทางเรียบเลยนะครับ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ ทุกครั้งเวลาเขาแข่งครับ เขาเล่นเต็มที่ทุกครั้งครับ ไม่ว่าจะเจอรุ่นเดียวกันหรือรุ่นใหญ่นะครับ ใส่ได้หมดนะครับ จะเดี่ยวก็ได้นะครับ กระลอกไฟจรวดทางเรียบ ชายนิวอธิพงษ์ดาสมนะครับ